นี่คืออินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ของคุณนิวัฒน์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มา test ทดสอบนะครับ ยี่สิบสี่ วัตต์ ห้าพัน วัตต์นะครับ ใช้กับแอร์นะครับ แอร์ซึ่งกินไฟ อ่า สี่แอมป์กว่าๆนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เย็นมากเลยนะครับ ใช้แอร์ตัวนี้นะครับ กับอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้าพัน วัตต์ของคุณนิวัฒน์นะครับ ใช้ได้นะครับ ทดลองแล้วนะครับ เพิ่งจะทดแล้ว ลองทีนี้ก็จะปล่อยไปยาวๆเลยนะครับ ว่าจะใช้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับ ก็มีทั้ง สามพัน วัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็ ห้าพัน วัตต์กำลังจะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็จะทดสอบกันไปยาวๆเลยนะครับ ห้าพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ของคุณนิวัฒน์นะครับ